วันนี้นับเป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ซึ่งเป็นเครื่องเตือนให้หวนระลึกถึงพระเมตตาและความห่วงใยขององค์พระมหากษัตริย์ที่มีต่อพระสกนิกรของพระองค์ เชกเช่นเดียวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานสะพานพระรามแปดอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อคลี่คลายความทุกข์ของพระสงฆ์นิกรชาวกรุงเทพ จากวิกฤตจราจรช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระอาการประชวร ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณโรงพยาบาลสิริราช เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระองค์ทอดพระเนตรเห็นวิกฤตจราจรบริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี ช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อเนื่องไปจนถึงถนนราชดำเนิน และบริเวณใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ ประกอบกับปริมาณการจราจรเกินกว่าความจุที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจะรองรับได้แล้ว จึงมีพระราชดำริให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ขึ้น ทางด้านเหนือของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าก่อนถึงสะพานกรุงธนบุรี พร้อมทั้งพระราชทานร่างแนวแผนผังสะพานให้กรุงเทพมหานครรับไปดำเนินการ ซึ่งสะพานแห่งใหม่นี้ได้ช่วยคลี่คลายปัญหาการจราจรในบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นจุดเชื่อมต่อส่วนสุดท้ายที่ทำให้โครงข่ายจตุรทิศตะวันตกตะวันออกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สามารถเชื่อมต่อการสัญจรจากกรุงเทพฝั่งตะวันตกสู่ตะวันออกได้โดยสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามสะพานแห่งนี้ว่า สะพานพระรามแปด เพื่อเป็นการรำลึกถึงสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช นอกจากการแก้ปัญหาจราจรสนองแนวพระราชดำริแล้ว กรุงเทพมหานครยังตั้งใจอย่างที่สุด ที่จะให้สะพานแห่งนี้มีความงามสง่า สมเป็นสะพานของพระราชา จึงได้ออกแบบก่อสร้างอย่างพิเศษ ให้เป็นสะพานขึงด้วยสายเคเบิลแบบอสมมาตรเสาเดี่ยวสามระนาบซึ่งมีเส้นสายที่สวยงามโปร่งบางกลืนไปกับท้องฟ้า ความยาวรวมของสะพาน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ช่วงตัวสะพานยาว สามร้อย เมตรซึ่งนับว่ายาวที่สุดแห่งหนึ่งในโลกในสะพานประเภทเดียวกัน เป็นสะพานไม่มีตอม่อกลางน้ำจึงไม่กีดขวางการไหลของกระแสน้ำ และไม่บดบังความสง่างามของโบราณสถานอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเพื่อให้ทุกส่วนของสะพานแห่งนี้มีความหมายล้ำค่า กรุงเทพมหานคร จึงได้นำคุณค่าของเมืองมาใช้ในการออกแบบ โดยอัญเชิญพระราชลัญจกร ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์มาเป็นต้นแบบ โดยได้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามโดดเด่นเหนือลำน้ำเจ้าพระยา และเป็นอีกหนึ่งความงามสง่าของกรุงรัตนโกสินทร์ จากความมุ่งมั่นตั้งใจจึงได้สะพานที่มีความเป็นเลิศในการแก้ไขปัญหาจราจร ผสมผสานด้วยความโดดเด่นทางด้านวิศวกรรมและการออกแบบที่ทรงคุณค่าจนทำให้สะพานแห่งนี้ได้รับรางวัลการออกแบบก่อสร้างและขนส่งจากหลายสถาบันในระดับสากล ในทุกขั้นตอนของการออกแบบและก่อสร้าง กรุงเทพมหานครได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมา จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นองค์ประธานในการเปิดสะพานอย่างเป็นทางการด้วย หลังจากนั้นกรุงเทพมหานคร จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างสวนหลวงพระรามแปดขึ้น บนพื้นที่ สามสิบห้า ไร่บริเวณเชิงสะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีเพื่อเปิดพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยายาวตลอด ห้าร้อย เมตร ให้ชาวกรุงเทพได้พักผ่อนรื่นรม และร่วมกิจกรรมหลากหลายทั้งการออกกำลังกายและนันทนาการของชุมชน ไปจนถึงการร่วมชื่นชมกิจกรรมสำคัญระดับชาติเช่นพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค และการเฉลิมฉลองเทศกาลประเพณีและกีฬาทางน้ำ และณใจกลางสวนหลวงพระรามแปด กรุงเทพมหานครได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เพื่อเป็นราชานุสรณ์และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเชษฐาธิราช ผู้ทรงผูกพันใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแต่ครั้งทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของประชาชน ในยามที่บ้านเมืองประสบภัยสงคราม ทรงสร้างเกียรติภูมิไทยในเวทีโลก นำความปิติยินดีมาสู่พระสกนิกร ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งของชนในชาติ และทรงเป็นความยินดีของแผ่นดิน ให้พระสกนิกรที่ประสบความทุกข์ร้อนมืดมนได้กลับมาเป็นสุขและมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนี้ กรุงเทพมหานครร่วมกับกรมศิลปากร จึงได้บรรจงจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ให้มีความสวยงามสมพระเกียรติ โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด องค์พระบรมรูปหล่อขึ้นจากโลหะผสม ทองแดง สังกะสี ตะกั่ว และดีบุก มีความงามสง่า ประณีต และเป็นพระบรมรูปที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในประเทศไทย ส่วนฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นฐานทรงแปดเหลี่ยม มีลวดลายตกแต่งตามพระราชลัญจกร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และใต้ฐานเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยม ภายในเป็นโถงจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติ การปั้นหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์ การก่อสร้างสะพานพระรามแปด รวมทั้งโครงการพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ สะพานพระรามแปด และสวนหลวงพระรามแปด เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของกรุงเทพมหานครที่ได้รังสรรค์พระบรมราชานุสรณ์ ถวายแด่พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแก่แผ่นดินไทยเสมอมา ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานทรงอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อกรุงเทพมหานคร และจะเป็นความทรงจำล้ำค่าของปวงพระสกนิกรชาวไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือนตลอดไป